สวัสดีครับท่านผู้ชมครับ วันนี้ผมมีคำถามมาถามท่านผู้ชม เกี่ยวกับข้อกฎหมาย คำถามมีอยู่ว่า ผู้ชายถูกข่มขืนกระทำชำเราได้หรือไม่ ก่อนที่ไปดูคำตอบครับ เราต้องมาดูกฎหมายที่เกี่ยวข้องก่อนครับ นั่นก็คือประมวลกฎหมายอาญา ที่เกี่ยวกับเรื่องนี้แก้ไขล่าสุดเมื่อปีพ.ศ. 2562 ครับ นั่นคือมาตรา 276 ผู้ใดข่มขืนกระทำชำเราผู้อื่น โดยขู่เข็นด้วยประการใดๆ โดยใช้กำลังประทุษร้าย โดยผู้อื่นนั้นอยู่ในภาวะที่ไม่สามารถขัดขืนได้ หรือโดยทำให้ผู้อื่นนั้นเข้าใจผิดว่าตนเป็นบุคคลอื่น ต้องระวังโทษจำคุกตั้งแต่ 4 ปีถึง 20 ปี และปรับตั้งแต่ 80,000 บาทถึง 400,000 บาทนะครับ อันนี้ก็เป็น ประมวลกฎหมายอาญามาตรา 276 ที่เกี่ยวกับ การข่มขืนกระทำชำเราผู้อื่น ซึ่งโทษก็หนักอยู่นะครับ โทษจำคุกตั้งแต่ 4 ปีถึง 20 ปี และถ้าผู้ กระทำกับเด็กที่มีอายุ น้อยๆลงไป เช่น เด็กอายุยังไม่เกิน 15 ปีอย่างนี้ โทษก็จะหนักขึ้นกว่าเดิมนะครับ ก็คือจำคุกตั้งแต่ 5 ปีถึง 20 ปี ถ้าเด็กลงไปอีกนะฮะ เด็กอายุยังไม่เกิน 13 ปีอย่างนี้ ก็ต้องระวังโทษจำคุกตั้งแต่ 7 ปีถึง 20 ปีนะครับ และถ้า เป็นการกระทำต่อเด็กดังกล่าว แล้วก็ทำให้เด็กถึงแก่ความตายเนี่ยโทษหนักถึงประหารชีวิตเลยนะครับ อันนี้ก็เป็นข้อกฎหมายเกี่ยวกับ การข่มขืนกระทำชำเรานะครับ ทีนี้มาดูประเด็น เกี่ยวกับเรื่องนี้นะครับ คำว่ากระทำชำเรานี่มันหมายความว่าอย่างไรนะครับ ในประมวลกฎหมายอาญามาตรา 1 วงเล็บ 18 นะครับ ก็ให้นิยามคำว่ากระทำชำเราไว้นะครับ กระทำชำเราหมายความว่า กระทำเพื่อสนองความใคร่ของผู้กระทำโดยการใช้อวัยวะเพศของผู้กระทำ ล่วงล้ำอวัยวะเพศ ทวารหนักหรือช่องปากของผู้อื่น อันนี้ก็คือนิยามของคำว่ากระทำชำเรานะครับ ซึ่งนิยามไว้ในประมวลกฎหมายอาญามาตรา 1 วงเล็บ 18 นะครับ ทีนี้กรณีที่จะเป็นการกระทำชำเราสำเร็จนั้น จะต้องถึงขั้น อวัยวะเพศของผู้กระทำล่วงล้ำเข้าไปในอวัยวะเพศของผู้ถูกกระทำหรือล่วงล้ำเข้าไปในทวารหนัก หรือปากของผู้ถูกกระทำนะครับ แต่หากใช้อวัยวะเพศ ถูไถอยู่ภายนอกไม่ล่วงล้ำสอดเข้าไปภายใน หรือไม่สามารถล่วงล้ำเข้าไปภายในได้ เพราะเหตุใดก็แล้วแต่นะครับ ก็ไม่ถือว่าเป็นการกระทำชำเรา อันนี้เป็นแนวคำพิพากษาฎีกานะครับ ที่มีคำพิพากษาไว้ แต่เป็นเพียงพยายามกระทำชำเราเท่านั้นนะครับ อย่างไรก็ตามนะครับการกระทำชำเรานั้นไม่จำเป็นว่าเฉพาะผู้หญิงเท่านั้น ที่จะเป็นผู้ถูกกระทำชำเรานะครับ เพราะกฎหมายใช้คำว่าผู้ใด กับคำว่าผู้อื่นนะครับไม่ได้ใช้คำว่าผู้ชาย กระทำต่อผู้หญิง ดังนั้นทั้งชายหรือหญิงอาจจะเป็นผู้ถูกกระทำชำเราได้นะ หากเป็นการกระทำที่ข่มขืนใจอีกฝ่าย นะครับก็มีความผิดฐานข่มขืนกระทำชำเรานะครับตามประมวลกฎหมายอาญามาตรา 276 ได้นะครับ แม้กระทั่งกรณีสามีกระทำต่อภริยา หรือคู่รักวงเล็บชายรักชายนะครับของตนเองนะครับ หากภริยาหรือคู่รักวงเล็บชายรักชาย อีกฝ่ายหนึ่งไม่ยินยอมให้มีเพศสัมพันธ์ อีกฝ่ายก็มีความผิดฐานข่มขืนกระทำชำเราได้เช่นกันนะครับ ดังนั้นจากคำถามที่ผมตั้งไปตั้งแต่ต้นๆว่า ผู้ชาย สามารถที่จะถูกข่มขืนกระทำชำเราได้หรือไม่นั้น คำตอบก็คือสามารถที่จะเป็นผู้ถูกข่มขืนกระทำชำเราได้เช่นเดียวกับผู้หญิงนะครับ ครับสำหรับคลิปนี้ หวังว่าท่านผู้ชมก็คงจะได้ความกระจ่างแล้วนะครับ ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมครับ ไว้เจอกันคลิปหน้านะครับสำหรับคลิปนี้เอาไว้แค่นี้นะครับขอบคุณครับสวัสดีครับ